ครบจบทุกข่าวสารในวงการภาพยนตร์กับผมจีน Viewfinder ใน Movie News Podcast สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie News Podcast โดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะมาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์นะครับ มากันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้ครับ อังคารนี้ late ไม่พอสมควรครับ late มากๆ จะพ้นวันอยู่แล้วแต่มาเหมือนเดิมครับ พร้อมกับข่าวสารครบถ้วนเหมือนเดิม ดังนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับ เรามาต่อกันกับเรื่องราวการควบรวมกิจการ ระหว่าง Warner Brothers กับ Paramount Pictures นะครับ Paramount หรือว่า Paramount Skydance นั่นเองครับ มีข่าวว่า Warner Brothers เนี่ยล่าสุดต้องการขายกิจการจริงๆนะครับ โดยวงการบันเทิงสหรัฐอเมริกานะครับกำลังจับตามองความเคลื่อนไหวของ Warner Brothers Discovery หลังจากมีข่าวว่าอาจจะถูกขายแล้วก็ Paramount Skydance เนี่ยยื่นข้อเสนอซื้อกิจการประมาณ หกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐครับ ข้อเสนอดังกล่าวนะครับประกอบไปด้วยเงินสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ สอง ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้นครับ แต่บอร์ดของ Warner Brothers ยังปฏิเสธนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาครับ โดยระบุว่า ยี่สิบสามจุดห้า ต่อเหรียญต่อหนึ่งหุ้นเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า เหรียญต่อหุ้นเนี่ยยังต่ำเกินไปครับ โดยก่อนหน้านี้มีการเสนอขายอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญต่อหุ้นครับ อย่างไรก็ตามครับ เดวิด เอลิสันนะครับ ซี อี โอ ของ Paramount Skydance เนี่ยยังไม่ถอยครับ แล้วก็ได้ส่งจดหมายต่อเสนอต่อให้กับเดวิดเซสลาฟนะครับ ซี อี โอ ของ Warner Brothers Discovery บริหารร่วมต่อครับ โดยเอลิสันระบุในจดหมายร่างว่าการควบรวมกิจการเนี่ยจะสร้างแชมป์ของฮอลลีวูดระดับอุตสาหกรรมครับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้น แล้วก็ผู้บริโภครวมถึงวงการบันเทิงโดยรวมครับ นักวิเคราะห์เขามองแบบนี้ครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังเล่นเกมกันอย่างมีกลยุทธ์ครับ โดย Warner Brothers Discovery พยายามจะผลักให้ Paramount Skydance เนี่ยเพิ่มมูลค่าข้อเสนอครับ โดยมีรายงานว่าเซสลาฟเนี่ยยังมองหาพันธมิตรอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือว่า Netflix ครับ ที่อาจจะเหมาะสมกว่าการควบรวม แต่ว่าทาง Netflix เนี่ยยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่สนใจเข้าร่วมซื้อกิจการครับ โดยเทสราดอสนะครับ ซี อี โอ ร่วมของ Netflix เนี่ยกล่าวระหว่างการประชุมกับนักวิเคราะห์ว่าบริษัทมุ่งหวังการเติบโตภายใน ไม่เน้นการควบรวมกิจการครับ โดยเน้นการลงทุนที่รอบคอบ แล้วก็รับผิดชอบเพื่อสร้างผลประโยชน์ระยะยาวต่อผู้ลงทุนครับนักวิเคราะห์มองว่าการควบรวมกิจการของ Paramount Skydance แล้วก็ Warner Brothers Discovery นะครับ มีเหตุผลเชิงกลยุทธ์ครับ เพราะจะทำให้การมี ไอ พี ที่แข็งแรงยิ่งขึ้นเนี่ย รวมถึงสามารถรวมแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระหว่าง เอช บี โอ Max กับ Paramount Plus เข้าด้วยกันได้ครับ ส่วนการควบรวมเครือข่ายทีวีแบบดั้งเดิมนะครับ ก็จะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็สร้างประโยชน์โดยรวมครับ หากดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ จะเป็นการรวบรวมกันของอาณาจักรใหญ่ในฮอลลีวูดที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งครับ โดยจับคู่แฟรนไชส์ดังกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งครับ และนักข่าวระดับโลก รวมถึงสำนักข่าวระดับโลกเข้าไปอยู่ในภายใต้หลังคาเดียวกันครับ เรื่องราวของการควบรวมกิจการระหว่าง Warner Bros. Discovery กับ Paramount Plus เนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากมีการประกาศควบรวมกิจการเนี่ยมีคนประท้วงทันทีครับ คนที่ประท้วงเรียกว่าทักท้วงดีกว่า ยังไม่ถึงขั้นประท้วง คนที่ทักท้วงก็คือเจ้าเก่าครับ ดับเบิลยู จี เอ ครับ หรือว่าสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาครับ มีการออกแถลงการระบุว่าการควบรวมกิจการอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยทำร้ายทั้งแรงงาน แล้วก็ลดการแข่งขัน และก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น รวมทั้งการจ่ายเงินจำนวนมากในการควบรวมกิจการที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนเงินมันเป็นหลักแสนล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐเนี่ยมันควรจะเอาไปใช้ในการพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่า การควบรวมกิจการของ Warner Bros. Discovery กับ Paramount Skydance เนี่ยหรือว่าสตูดิโอรายใหญ่รายอื่นๆเนี่ยคือหายนะที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งนักเขียน แล้วก็ผู้บริโภค รวมถึงหายนะของการแข่งขันด้วยครับ Variety ระบุนะครับว่า ดับเบิลยู จี เอ เนี่ยต่อต้านการควบรวมกิจการขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพัน แล้วครับ ตอน เอ ที แอนด์ ที Warner Warner Brothers ควบรวมกิจการกันในปี สองพันสิบหก ก็ออกมาคัดค้าน Fox กับ Disney สองพันสิบเจ็ด ก็คัดค้าน เอ็ม จี เอ็ม Amazon สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คัดค้าน แล้วก็ Warner Brothers กับ Discovery ก่อนหน้านี้ก็คัดค้านครับ ซึ่งสุดท้ายคุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกครั้งที่ เอ็ม จี ทุกครั้งที่ ดับเบิลยู จี เอ นะครับ หรือว่าสมาคมนักเขียนออกมาคัดค้านการควบรวมกิจการ เขาก็ได้รวมกันตามปกตินะครับ ดังนั้นครั้งนี้คำถามคือไม่ใช่ว่าจะรวมหรือไม่รวม ผมว่าสุดท้ายแล้ว Warner Brothers กับ Paramount Skydance ยังไงก็รวมกันครับ แต่มันจะรวมกันที่มูลค่าเท่าไหร่ และสุดท้ายมันจะส่งผลมาจนถึงผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแบบไหนบ้าง อันนี้ต้องรอดูครับ ไปต่อที่คอนเทนต์ของทาง Netflix นะครับ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่รอคอยกันมาเป็นปีๆครับ รอกันจนเด็กโตแล้วครับสำหรับซีรีส์ Stranger Things ครับ Stranger Things ของ Netflix เนี่ยมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าตอนจบความยาว สอง ชั่วโมงของซีรีส์ชุดนี้เนี่ยจะถูกฉายในโรงภาพยนตร์ในอเมริกาครับ แล้วก็แคนาดา เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสตรีมมิ่งอย่าง Netflix ครับ โดยตอนจบของ Stranger Things ดูใช้ชื่อว่า The Right Side Up ครับ จะออกอากาศพร้อมกันทาง Netflix นะครับ แล้วก็ฉายในโรงเนี่ยมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่งครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เวลาตามสถานที่นะครับก็คือบ่ายประมาณ ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สองทุ่มครับ ต่อเนื่องไปจนถึง หนึ่ง มกราคมครับ โดยจะมีการประกาศรายชื่อโรงภาพยนตร์เพิ่มเติมภายหลังครับ ซึ่งการเอา Stranger Things ไปฉายโรงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนกลยุทธ์ของ Netflix อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากเคยลั่นไปแล้ว ฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาเคยบอกว่าคอนเทนต์ Netflix เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงในโรงภาพยนตร์ คนดูแฟนๆเนี่ยเขารอดูในแพลตฟอร์มอยู่แล้ว แต่ณวันนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปครับเขาก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เหมือนที่ก่อนหน้านี้เขาเคยบอกนะครับว่าเวลาจะฉายซีรีส์นะ Netflix เลือกจะฉายทีละเยอะๆมากกว่า เพราะว่าคนดูจะได้เอาไปเลือกดูเองว่าจะดูตอนไหน จะดูทีเดียวจบ หรือว่าจะเลือกดูทีละตอน สามารถเลือกวิธีการดูได้แบบตามใจ แต่สุดท้ายท้ายสุด Stranger Things ซีซั่นล่าสุด ก็ทยอยฉายทีละตอนทีละตอนเหมือนอย่างชาวบ้านเราครับ เอานะยังไงกลยุทธ์ระหว่างทางสามารถปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวปลายปีเรามาดูกันครับ จะได้รู้ว่าภาคจบของ Stranger Things ออกมาเป็นอย่างไรครับ ตามไปด้วยเรื่องราวของภาพยนตร์ชุด Star Wars ครับ Star Wars เนี่ยมีโปรเจกต์เกิดขึ้นหลายโปรเจกต์ครับ แล้วก็มีชื่อผู้กำกับมากมาย สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาเป็นคนรับผิดชอบครับ บ้างก็เข้ามาแล้วก็ทำจนออกมาเป็นหนังที่เราเห็น บ้างก็เข้ามาทำไปแป๊บหนึ่งโดนเปลี่ยนออกไปแล้วก็เอาคนอื่นเข้ามาทำแทน บ้างก็เข้ามาเปิดโปรเจกต์แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทำต่อ คนนี้ก็เช่นเดียวกันครับเดวิดเอ่อสตีเวนโซเดนเบิร์กครับสตีเวนโซเดนเบิร์กเนี่ยเคยเป็นข่าวว่าตัวแกเองก็มีโปรเจกต์ Star Wars อยู่ในมือครับ โดยสำหรับแฟนๆ Star Wars เนี่ยสตีเวนโซเดนเบิร์กนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขามีธรรมเนียมครับ ธรรมเนียมของโซเดนเบิร์กคืออะไร ธรรมเนียมคือแกชอบบันทึกแล้วก็เผยแพร่ว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยแกดูหนังเรื่องอะไรบ้างครับ แล้วแฟนๆก็สังเกตว่านี่คือ list ของโซเดนเบิร์กครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแกดู Star Wars หลายรอบมากครับ จนเกิดคำถามว่าทำไมแกดู Star Wars ซ้ำๆบ่อยขนาดนั้น อย่างเช่นวันที่ สิบหก ดู Star Wars Phantom Menace วันที่ สิบแปด มาดู Return of the Jedi วันที่ สิบเก้า มาดู Attack of the Clone ตามมาด้วย ยี่สิบสาม ไปดู For Phantom Menace Phantom Menace ยี่สิบหก ดู Attack of the Clone ผมว่าติดแหละ พอดูแล้วก็อยากดูต่อแหละนะ โดยมีรายงานนะครับว่า Steven Soderbergh เคยพัฒนาโปรเจกต์ Star Wars ครับ ซึ่งเป็นภาคใหม่ที่จะต่อเนื่องจากภาคล่าสุด The Rise of Skywalker นะครับ ในชื่อ The Hunt for Ben Solo ครับ แล้วก็มีการทาบทามเอาอดัมไดรเวอร์มาแสดงนำในบทของไคโลเรนหรือว่าเบนโซโลครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยจริงๆ ลูคัสฟิล์มไฟเขียวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีบทที่สมบูรณ์แล้ว ก่อนที่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยดิสนีย์จะพับโปรเจกต์นี้ไปนาทีสุดท้ายครับ มีการให้สัมภาษณ์นะครับ ล่าสุดโดยอดัมไดรเวอร์นะครับ เจ้าตัวออกมาบอกว่าบทเนี่ยนำเสนอให้กับลูคัสฟิล์มไปแล้ว เขาชอบกันมากนะ เข้าใจว่าแนวคิดทั้งหมดเนี่ยมันน่าสนใจมาก โดยตอนนั้นเขาใช้ชื่อเดิมว่า The Hunt for Ben Solo มันเท่มากๆ อดัมไดรเวอร์บอกแบบนั้นครับ แต่เมื่อเสนอบทบทให้กับผู้บริหารบ๊อบไอเกอร์แล้วก็อลันเบิร์กแมนเนี่ยเขากลับมองว่ามองไม่เห็นภาพว่าทำไมไคโลเรนหรือว่าเบนโซโลเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ได้ แล้วทุกอย่างก็จบลงแค่นั้นเลยครับ แหล่งข่าวเนี่ยเขามีการรายงานผ่านสื่ออย่าง The Playlist นะครับ ระบุว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานแล้วครับ แล้วก็ลูคัสฟิล์มเนี่ยส่งบทสุดท้าย รวมทั้งงบประมาณกำหนดการเริ่มการถ่ายทำอะไรแบบเนี้ยให้กับดิสนีย์ครับ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สตูดิโอเสนอโปรเจกต์ที่พร้อมถ่ายทำแล้ว แต่ผู้บริหารปฏิเสธครับ แหล่งข่าวบอกว่าอลันเบิร์กแมนเนี่ยใช้เวลาในการพิจารณานานกว่าปกติครับ แล้วก็อ่านบทนานมากครับ หลังจากอ่านเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าการชุบชีวิตตัวละครเบนโซโล เขาอ่านแล้วเขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ ว่ามันจะสมเหตุสมผลได้ แม้ว่าฝั่งลูคัสฟิล์มจะยืนยันว่าตรรกะของเรื่องเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็สร้างสรรค์เพียงพอครับ เขาว่ากันว่าที่อดัมไดรเวอร์มาพูดกันถึงเรื่อง Star Wars Project นี้นะวันนี้นะครับ อาจจะเป็นความพยายามในการกระตุ้น เพื่อให้โปรเจกต์ Star Wars Project เนี่ยมันกลับมาขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่า The Playlist ก็บอกครับว่าอดัมไดรเวอร์พูดแค่อยู่ในวาระที่ตัวเองหมดสัญญาแล้วแค่นั้น คือมันเลยช่วงเวลาที่ไม่สามารถพูดเรื่องเหล่านี้ได้แล้วเนี่ย พอมันหมดสัญญา นักข่าวถามอะไรหรือว่าแกไปรู้อะไรมาแกก็เลยเล่าให้ฟังก็แค่นั้นเองครับ จากโปรเจกต์ Star Wars นะครับมาที่โปรเจกต์ของจอห์นนี่เดปบ้างดีกว่า หลังจากมีข่าวข่าวข่าวไม่ค่อยดีไปเนี่ย จอห์นนี่เดปก็หายหน้าหายตาจากวงการภาพยนตร์ไปเลยครับ อาจจะมีหนังอยู่บ้าง แต่ก็เป็นหนังฟอร์มไม่ใหญ่มากครับ แต่ณวันนี้จอห์นนี่เดปกลับมาพร้อมกับหนังฟอร์มใหญ่ของฮอลลีวูดอีกครั้งหนึ่งครับ กับโปรเจกต์ของ Paramount Picture ที่มีชื่อว่า Ebenezer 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 A Christmas Carol นะครับซึ่งเป็นการตีความใหม่ของวรรณกรรมคลาสสิก A Christmas Carol ของชาลส์ ดิกเกนส์นะครับ คนที่จะมากำกับเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นไทเวสครับไทเวสก็คือผู้กำกับ X Pearl แล้วก็ Maxine นะครับจอห์นนี่เดปจะมารับบทเป็นสกรูจชายชราจิตใจเย็นชาที่ต้องเผชิญหน้ากับการเดินทางเหนือธรรมชาติในคืนวันคริสต์มาสครับพาราเมาต์กำหนดฉายเอาไว้พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบหก ครับ โดยโปรเจกต์นี้ก็จะมีแอนเดรียนไรส์โบโรร่วมแสดงนำด้วยนะครับพาราเมาต์ตัดสินใจรับโปรเจกต์นี้เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าการจับคู่กันของสองคนเนี่ยจอห์นนี่เดปกับไทเวสเนี่ยเป็นแพ็กเกจที่ร้อนแรงเกินกว่าจะปฏิเสธครับ ถ้าโปรเจกต์นี้ออกมาจริงๆก็น่าสนใจนะครับว่าจอห์นนี่เดปจะกลับมาคืนฟอร์มและจะออกมาเป็นอย่างไรครับ ไปที่เรื่องราวของ Amazon กับการดูแลโปรเจกต์ James Bond กันบ้าง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโปรเจกต์ James Bond เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่กับ เอ็ม จี เอ็ม ครับ แล้วก็มีคนดูแลก็คือตระกูลบรอกโคลีนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนำโดยบาร์บราบรอกโคลีนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบตามข่าวครับว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อแฟรนไชส์นี้ไปเนี่ยก็คือ Amazon ความจริงแล้วตระกูลบรอกโคลีเนี่ยเขาดูแลโปรเจกต์ James Bond มาโดยตลอดครับ โดยเป็นคนดูแลภาคส่วนของ Creative Idea ว่าเรื่องราว James Bond ในภาคต่อๆไปเนี่ยทิศทางมันจะเป็นยังไง แต่ว่าสุดท้ายพอโปรเจกต์นี้มาอยู่กับ Amazon เนี่ยอย่างที่เราทราบตามข่าวครับว่าตระกูลบรอกโคลีเขาถอยครับบาร์บราบรอกโคลีแล้วก็ไมเคิลจีวิลสันนะครับจากค่าย Eon Production เนี่ยเขาถอยออกมาไม่เขาเรียกว่าไม่ก้าวล่วงไม่เข้าไปยุ่งย่ามเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์นี้ของ Amazon ครับ ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเหมือนกับว่าเขายังอยากเข้าไปดูแลร่วมด้วยอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น ตามข่าวเขารายงานแบบนี้ครับ เขาบอกว่าหลังจาก Amazon กับ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยมีการซื้อกิจการกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีข่าวว่าเจฟเบซอสนะครับผู้บริหารของ Amazon เนี่ยไม่ค่อยพอใจบาร์บราบรอกโคลีครับทำไมไม่ค่อยพอใจบาร์บราบรอกโคลีเพราะว่าบาร์บราบรอกโคลีเนี่ยรู้สึกไม่ค่อย โอเคกับการที่ Amazon เนี่ยมองแฟรนไชส์เจมส์บอนด์เป็นแค่คอนเทนต์มากกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นในเชิงศิลปะครับพอเป็นแบบนั้นเนี่ยบาร์บาร่า บรอกโคลีก็ค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์การเข้ามาบริหารงานหรือเข้ามาดูแลแฟรนไชส์เจมส์บอนด์ของ Amazon มากขึ้นเรื่อยๆครับเธอมองว่าถ้า Amazon เอาไปดูแลแบบมองว่าเป็นคอนเทนต์ที่จะต้องขายได้ไม่ได้มองในเชิงศิลปะของหรือว่าคุณค่าที่มันมาพร้อมกับกาลเวลาเนี่ยแฟรนไชส์นี้อาจจะถูกลดทอนคุณค่าลงไปเรื่อยๆครับกระทั่งว่าบาร์บาร่า บรอกโคลีเนี่ยเคยพูดกับสื่อว่าเจฟ เบซอสผู้บริหารของ Amazon เนี่ยเป็นในพวกงี่เง่าซึ่งพออันนี้หลุดออกไปเนี่ยเจฟ เบซอสมันโกรธมากครับโกรธกระทั่งมีการให้ข่าวทำนองที่ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่พวกนี้ถึงจะออกไปจากเจมส์บอนด์ได้คือไม่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ก็จะต้องเอาบาร์บาร่า บรอกโคลีออกไปจากโปรเจกต์เจมส์บอนด์ให้ได้จนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขามีตัวเลขออกมาที่ลงตัวครับว่า Amazon เนี่ยจ่ายให้กับทั้ง เอ็ม จี เอ็ม แล้วก็ Barbara Broccoli เนี่ยเท่าไหร่ในการเข้าไปดูแล Creative Idea ให้กับโปรเจกต์เจมส์บอนด์ทั้งหมดตามรายงานข่าวนะครับจากสำนักข่าวในอังกฤษนะครับเปิดเผยว่า Amazon จ่ายไม่เยอะครับตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าน่าจะเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐแต่สุดท้ายตัวเลขที่ Amazon จ่ายไปเนี่ยแค่ยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐครับแต่เหตุผลไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายแค่เงินสดยี่สิบล้านเขาจ่ายยี่สิบล้านเป็นเงินสดแต่ก็มีการจ่ายด้วยรูปแบบอื่นๆเช่นจ่ายด้วยหุ้น Amazon มีการเขียนเรื่องโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆมีการแบ่งกำไร ซึ่งถ้าบวกมูลค่ารวมของของเหล่านี้นะครับก็อาจจะไปถึงตัวเลขพันล้านเหรียญสหรัฐก็เป็นได้ครับดังนั้นเจมส์บอนด์ภาคต่อไปเนี่ยจะเป็นเจมส์บอนด์ภาคแรกครับที่ตระกูลบรอกโคลีเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูแลกิจการแล้วไม่ได้มาดูแล Creative Idea ทั้งหมดแล้วดังนั้นรอดูก็แล้วกันครับว่าเจมส์บอนด์จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับจากโปรเจกต์เจมส์บอนด์นะครับเราไปดูเรื่องราวของซีรีส์จาก Netflix เรื่องนี้บ้างหลายคนดูเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถามผมมาตลอดเลยว่าพี่ดูหรือยัง Monster The Ed Gein Story ดูแล้วแต่ดูยังไม่จบครับยอมรับว่านักแสดงแสดงดีมากแต่ว่าเนื้อเรื่องในบางส่วนก็มันแปลกๆนะครับคือเขาไม่ได้เล่าเรื่องราวของฆาตกรเอ็ดกีนแบบเป็นเรื่องของเอ็ดกีนไปเพียวๆเขาเล่าสองฝั่งเขาเล่าเรื่องของเอ็ดกีนว่ามันเป็นยังไงมายังไงทำไมเป็นเป็นฆาตกรโหดหั่นคนแล้วเอาคนมาทำเฟอร์นิเจอร์แบบนั้นเขาเล่าแต่เขาเล่าไปคู่ขนานกับเรื่องราวของหนังที่หลับหยิบเอาเรื่องของเอ็ดกีนมาเป็นแรงบันดาลใจครับก็จะมีทั้งไซโคของอัลเฟรดฮิตช์ค็อกมี Texas Chainsaw Massacre ไปจนถึง Silence of the Lambs ครับซึ่งประเด็นอยู่ที่การเอาเรื่องราวของแอนโทนีเพอร์กินส์คนที่รับบทเป็นนอร์แมนเบสมาเล่าในซีรีส์ชุดนี้นี่แหละครับเขาเล่าเรื่องทำนองว่าหลังจากอัลเฟรดฮิตช์ค็อกเขียนเรื่องไซโคเอาเรื่องไซโคมาทำแล้วก็มาทราบว่าแรงบันดาลใจของตัวละครนอร์แมนเบสเนี่ยมาจากฆาตกรต่อเนื่องตัวจริงก็คือเอ็ดกีนเนี่ยมันก็เกิดความปั่นป่วนในกองถ่ายไซโคครับเราก็ได้เห็นความไม่ค่อยปกตินักของแอนโทนีเพอร์กิน ระหว่างทำงานในภาพยนตร์เรื่องไซโคแล้วก็ผลกระทบของหนังเรื่องไซโคที่มีต่อวงอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมบันเทิงในช่วงเวลานั้นหนักไปกว่านั้นเนี่ยเขามีการก้าวล่วงไปถึงเรื่องรสนิยมทางเพศชีวิตส่วนตัวของแอนโทนีเพอร์กินส์ณช่วงเวลานั้นครับพอผมเห็นว่าโหเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแอนโทนีเพอร์กินเนี่ยไปไกลมากนะเราก็แอบเป็นห่วงแล้วครับว่าเอ๊ะลูกหลานเขาจะว่ายังไงวะเขาพูดเยอะมากนะครับเขาพูดทั้งประเด็นว่าแอนโทนีเพอร์กินมีรสนิยมรักร่วมเพศในช่วงเวลานั้นเขาพูดว่าแอนโทนีเพอร์กินมีปัญหากับการรับบทเป็นนอร์แมนเบสเพราะว่าแกกลายเป็นนอร์แมนเบสไปเลยแล้วก็ไม่สามารถไปรับงานอื่นได้เลยเขาพูดต่างๆนานาที่เป็นแง่มุมซึ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของแอนโทนีเพอร์กินเยอะมากนะครับที่ผมเป็นห่วงก็คือคือแอนโทนีเพอร์กินน่ะเอ๊ะผมไม่แน่ใจยังอยู่ไหมหรือว่าเสียไปแล้ว แอนโทนีเพอร์กินเนี่ยเสียไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับตอนอายุประมาณหกสิบปีแต่ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยลูกชายแกกำลังดังเลยครับลูกชายแกก็คือออสกูดเพอร์กินส์ออสกูดเพอร์กินส์ก็คือคนที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง Long Lake นั่นแหละครับแล้วก็กำลังขึ้นหม้อมากๆเลยกำลังมีจะมีผลงานใหม่ด้วยกำลังจะมีผลงานใหม่ด้วยสิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากซีรีส์เอ็ดกีนเล่าเรื่องราวของพ่อแกแบบนั้นเนี่ยออสกูดเพอร์กินรู้สึกยังไงปรากฏว่ามีผู้สื่อข่าวไปถามครับมีผู้สื่อข่าวไปถามออสกูดเพอร์กินเพราะว่าแกอยู่ในช่วงเวลาของการกำลังทำงานหนังเรื่องใหม่กำลังจะเข้าพอดีเขาก็ถามครับว่าออสกูด you ดูหนังไอซีรีส์ Netflix เรื่องเอ็ดกีนหรือยังเป็นยังไงบ้างออสกูดเพอร์กินตอบอย่างชัดเจนครับว่าผมไม่ดูครับเพราะว่าผมรู้สึกขยะแขยงกับแนวทางของซีรีส์หรือว่าหนังแบบนี้เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่มีการเอาเรื่องราวของพ่อเขามาเล่าครับแต่ออสกูดเพอร์กินพูดในฐานะคนทำหนังฆาตกรรมหรือว่าหนังสยองขวัญที่มีลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้แกบอกว่าที่แกไม่ดูเนี่ยเพราะว่าแกเห็นงานพวกนี้เนี่ยงานที่ based on true story แบบนี้เนี่ยแล้วแกรู้สึกไม่ดีครับแกรู้สึกว่ามันเป็นการเอาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยที่คนเคยเจ็บปวดกับเหตุการณ์เหล่านี้จริงๆเนี่ยเอามาเปลี่ยนให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่หรูหราแล้วก็ดูเกินจริงในหลายๆแง่มุมออสกูสเพอร์กินเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าเป็น Netflixization ครับหรือว่าการเอาอาชญากรรมของจริงเนี่ยมาทำให้กลายเป็นสินค้าเพื่อความบันเทิงโดยขาดบริบททางศีลธรรมและก็ความเข้าอกเข้าใจต่อเหยื่อที่เป็นคนจริงๆในเรื่องราวเหล่านี้ถึงแม้ว่าตัวออสกูดเพอร์กินเองจะเป็นผู้กำกับหนังสยองขวัญที่มีฉากโหดๆนะครับอย่าง Longlegs หรือว่า The Monkey อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไอ้ที่ผมทำมันเป็นเรื่องแต่งนะครับมันเป็นอีกบริบทหนึ่งดังนั้นแล้วออสกูดเพอร์กินไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงกับการเอาเรื่องราวพ่อตัวเองมาเล่าในเรื่องนะครับแต่แกปฏิเสธว่าซีรีส์แบบนี้นะแกไม่ดูเออแกไม่ดูมันพูดภาษาไทยแบบคนไทยนะก็คือมันเอามาทำให้กลายเป็นความบันเทิงจนเกินงามนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้ดูงานของออสกูดเพอร์กินอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังคงอยู่กับแนวหนังสยองขวัญครับชื่อว่า The Keeper เรื่องนี้นะครับชื่อว่า Keeper นะเอารอดูแล้วกันว่า Keeper ของออสกูดเพอร์กินเนี่ยแสดงโดยทาเทียนา มาสลานีเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรเข้าฉายประมาณเดือนหน้านะครับ ไปต่อกันจากอีกหนึ่งข่าว ความคืบหน้าของการหยิบเอาซีรีส์จากยุค แปดสิบ มาทำเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับ Miami Vice นั่นเองครับฮอลลีวูดเตรียมคืนชีพซีรีส์จากยุค แปดสิบ อย่าง Miami Vice นะครับ เอามันฉายเป็นหนังฉายโรงนะ ไม่ใช่ซีรีส์นะ โดยกำหนดนักแสดงนำเอาไว้เป็นออสตินบัตเลอร์แล้วก็ไมเคิลบีจอร์แดนครับ จะมารับบทนำของเรื่องครับ ภาพยนตร์จะกำกับโดยโจเซฟโคซินสกี้นะครับ ผู้กำกับ Top Gun Maverick แล้วก็ Tron Legacy ครับกำหนดถ่ายทำคือประมาณช่วงประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเข้าฉายให้ทันสิงหาคม สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ เวอร์ชันใหม่คราวนี้นะครับ เคยทำมาทีแล้ว มีเจมี่ฟ็อกซ์กับโคลินฟาเรลเล่นเนาะ เวอร์ชันใหม่คราวนี้นะครับ ก็ยังคงจะเป็นการเล่าเรื่องราวย้อนยุคกลับไปในยุค แปดสิบ ครับ ตามสไตล์ของ Miami Vice นะครับใครคุ้นเคยกับซีรีส์ชุดนี้ก็รอดูกันแล้วกันว่า Miami Vice ฉบับปัจจุบันจะออกมาเป็นอย่างไรครับ จากเรื่องราวของ Miami Vice ไปที่เรื่องของตระกูลนักแสดงบ้าง ตระกูลหนึ่งที่เป็นนักแสดงกันเกือบทุกคนครับ ก็คือตระกูลนี้สกากาดนะครับ พี่ชายสองคนของตระกูลสกากาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์สกากาดหรือว่าบิลสกากาดเนี่ยเขาเล่นเป็นผีกันมาแล้วเนาะเล่นเป็นผีเป็นแวมไพร์เนาะล่าสุดเป็นคิวของน้องคนเล็กบ้างครับ น้องคนเล็กในตระกูลสกากาดเนี่ยชื่อว่าโคบิยอนสกากาดคนนี้คนเล็กเห็นไหมตัวเล็กๆ ขวามือสุดไอ้ลุงนี่คือพ่อเขานี่พ่อเขานี่แม่เขาแล้วก็ลูกชายสองคน ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเล่นเป็นแวมไพร์ในเรื่องนี้ครับ หนังมีชื่อว่า Blood Cruise นะครับ เป็นเรื่องราวของแวมไพร์เด็กบนเรือสำราญ งานก็รอดูกันต่อไปครับ แต่ประเด็นที่มันกลายเป็นข่าวนะวันนี้เนี่ยก็คือลูกชายของอเล็กซานเดอร์ลูกชายของสตาเลนสกากาดคนนี้เนี่ยที่กลายเป็นนักแสดงอีกคนนึงเนี่ยและกำลังได้รับบทนำในหนัง ตอนนี้อายุ สิบสาม ขวบเนี่ยสตาเลนสกากาดบอกว่าลูกไปโรงเรียนแล้วโดนล้อเยอะมากครับ โดนล้อว่าอะไร โดนล้อเพราะทำไม โดนล้อว่าเป็น nepo baby ครับ nepo baby คืออะไร nepo baby พูดภาษาไทยก็คือโดนล้อหรือว่าโดนบูลลี่ว่าเป็นเด็กเส้นในวงการครับ คือพ่อมึงเป็นสตาเลนสกากาดน่ะมึงถึงได้เล่นหนังอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าพ่อเขานะครับ พ่อเขาบอกว่าลูกชายเสียใจมาก เพราะว่าไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเลย เด็กบางคนก็โหดร้ายแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลย ซึ่งตัวสตาเลนสกากาดมองว่าการเป็นลูกดาราแล้วได้มีผลงานเนี่ยแล้วมามองว่าเป็นเด็กเส้นเนี่ยเป็นเรื่องเฮงซวยไร้สาระสิ้นดีสตาเลนสกากาดในฐานะนักแสดงที่รับบทมาในหนังทั้งหนังอาร์ตหนังอินดี้อะไรสารพัดนะครับ แกบอกว่ามึงจะเส้นใหญ่ขนาดไหนก็ตามอ่ะถ้ามึงเก่งไม่พอก็ไม่มีคนจ้าง เจ้าตัวในฐานะนักแสดงแล้วก็ในฐานะคุณพ่อเนี่ยแกมองว่าการถูกตราหน้าว่าเป็น nepo baby หรือว่าเป็นเด็กเส้นเนี่ยมันคือการกลั่นแกล้งยุคใหม่ในสังคมเด็กครับ ประเด็นนี้เนี่ยถูกพูดถึงในฮอลลีวูดในมุมกว้างมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็ก็น่าเป็นห่วงครับก็น่าเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าเรื่องโอกาสการได้โอกาสกับการเป็นเด็กเส้น บางทีวิธีการมองก็ทำให้สองประเด็นนี้มันจริงๆมันใกล้กันมากนะครับ แต่ว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าจะมองสิ่งที่เขาได้เป็นเรื่องของโอกาส หรือจะมองเป็นเรื่องเด็กเส้น แต่การเอาเรื่องนี้ไป รังแกเด็ก หรือว่าเอาไปรังแกกันเป็นเรื่องไม่เข้าท่าครับ เป็นเรื่องไม่เข้าท่าสเตลแลน สกาการ์ดเองก็กำลังมีผลงานครับ ซึ่งผลงานของแกเรื่องใหม่เนี่ย ชื่อว่า Sentimental Value เนี่ย พูดถึงความสัมพันธ์ของพ่อผู้กำกับกับลูกสาวที่เป็นนักแสดง ซึ่งสะท้อนประเด็นนี้ตรงๆเลยครับ เรื่อง Nepo Baby นี่แหละนะ ว่าพ่อเป็นผู้กำกับ แล้วลูกสาวมาเป็นนักแสดงเนี่ย จะโดนตราหน้าว่าเป็นเด็กเส้นไหมนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า โอ้โหทำไมสเตลแลน สกาการ์ดลูกเล็กจังวะเนี่ย แกลูกลูกชาย ลูกสาวรวมกัน แปด คนนะครับ จาก สองเมียนะ คือเมียคนแรกเนี่ยมี หก คน มีลูก หก คน แล้วก็เมียคนที่ สอง มีไอ้ตัวเล็กอีก สอง คน รวมเป็นสเตลแลน สกาการ์ดนี่มีทายาททั้งหมด แปด คนครับ แล้วก็เป็นนักแสดงหลายคนครับ มาต่อกันที่โปรเจกต์ที่มีคนพยายามจะดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มาหลายต่อหลายรอบครับ แล้วก็ไม่สำเร็จสักทีครับ แม้กระทั่งเดวิดฟินเชอร์ครับผู้กำกับระดับตำนานเนี่ยก็เคยพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จครับ ล่าสุดมาอยู่ในมือของ Netflix แล้วกับ Graphic Novel เรื่องนี้ครับ Black Hole นะครับ Black Hole Black Hole เล่าเรื่องราวของเมืองเล็กๆครับ ที่ชื่อว่า Roosevelt มีตำนานสยองขวัญว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ยจะติดเชื้อไวรัส ซึ่งจะทำให้ผู้ติดเชื้อไวรัสเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาด เรื่องราวก็เกิดขึ้นเพราะว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยติดเชื้อครับ แล้วก็ถูกในประเทศไปอยู่ในป่ากับผู้ติดเชื้อคนอื่นๆ ก่อนจะพบว่ามีฆาตกรต่อเนื่องเกิดขึ้นลึกลับในเมืองนะครับ ก็เป็นการ์ตูนสยองขวัญล่ะครับ Netflix เนี่ยตอนนี้ได้ผู้กำกับแล้วนะครับ ที่จะมาดูแลโปรเจกต์นี้ครับ ก็คือเจนเจนโชนบรุนนะครับ เจนโชนบรุนเป็นผู้กำกับสายอินดี้ครับ คนนี้เคยกำกับงานที่ถูกใจนักวิจารณ์นะครับ You We are all going to the World Fair แล้วก็ I saw the ที วี Glow นะครับ จะมารับบทเป็นผู้สร้างคนเขียนบทแล้วก็เป็นผู้กำกับครับ โปรเจกต์นี้ดูแลการสร้างโดย New Regency นะครับ แล้วก็ New Regency แล้วก็ Plan B นะครับ บริษัทของ Brad Pitt นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่เบื้องหลังการพัฒนาโปรเจกต์ Black Hole มาหลายปีครับ คือชวนบรุนเนี่ยเป็นผู้กำกับที่มีสไตล์โดดเด่นนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายทอดบรรยากาศเหนือจริง แต่ว่าเต็มไปด้วยอารมณ์ครับ ดังนั้นน่าจะเหมาะสมกับโปรเจกต์นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Movie News Podcast ประจำสัปดาห์นี้โดยผมจีน Viewfinder นะครับ สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่กับการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์แบบนี้นะครับ ที่ YouTube Scoop Viewfinder วันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ